สวัสดีครับ EP ที่ 4 และ EP สุดท้ายแล้วนะครับ การสร้างเว็บไซต์ ห้องเรียนออนไลน์นะครับ โดย Google Site นะครับ วันนี้จะมา นำเสนอวิธีการสร้างการนำเว็บไซต์เผยแพร่ แล้วก็การย่อลิงก์ให้สั้นลงนะครับ แล้วก็การทำซ้ำเว็บไซต์จากต้นฉบับ นะครับสำหรับคนที่ อยากเอาเค้าโครงต้นฉบับตรงนี้ไปใช้นะครับ แล้วก็การเปิดเว็บมาแก้ไขนะครับ มาดูกันเลยนะครับ วิธีการแรกเลยนะครับ ผมปิดไปก่อนเนาะปิดไปก่อน กรณีที่เรานะครับ จะเปิดเว็บไซต์มาแก้ไขนะครับ ให้ไปที่ เว็บ Google นะครับ แล้วล็อกอินอีเมลที่เรา สร้างเว็บไซต์ไว้นะครับ แล้วก็ไปที่ ปุ่ม 9 ปุ่มนะครับ แล้วก็ไปที่ Drive นะครับ Drive ได้แล้วนะครับ ก็ไปที่โฟลเดอร์เว็บไซต์ของเรานะครับ เราก็จะเจอเว็บไซต์ของเราห้องเรียนของเราครับ ก็ดับเบิลคลิก มานะครับอันนี้ก็จะเป็นการเปิดนะครับ เปิดเว็บไซต์ เรียบร้อยแล้วนะครับนี่นะเว็บไซต์ นะครับเราก็สามารถเพิ่มเติมแก้ไข หน้าเว็บของเราได้นะครับ ต่อไปวิธีการนำ ใช้งานต้นฉบับเนาะ ใช้งานต้นฉบับ โดยวิธีการอันนี้ก่อนโทษทีครับวิธีการนำเว็บไซต์ไปใช้งานหรือว่าไปเผยแพร่ก่อนนะครับ ให้ไปที่รูปโซ่ตรงนี้นะครับ มันก็จะขึ้นมาแบบนี้เนาะ แล้วก็ไป คลิกไปถึงตรงที่เราตั้งชื่อเป็นภาษาอังกฤษนะครับจำได้ไหมครับ นี่แล้วก็คัดลอกนะครับคัดลอกลิงก์นะครับ จากนั้นนะครับให้ไปเปิด Google ขึ้นมาสักหนึ่งอันนะครับ Google อะไรก็ได้ที่หรือว่าล็อกเอาล็อกอินหรือว่าส่งไปที่ เมลอะไรต่างๆก็ได้นะครับ ส่งไปที่ Line ก็ได้นะครับ กด Enter นะครับ มันก็จะขึ้นหน้าเว็บตรงนี้นะครับ ชื่อไหมครับ Google Site View นะครับ สุภาพออนไลน์ตรงนี้นะครับ ทีนี้ถ้ามันยาวไปนะครับ เราสามารถ เอาตรงนี้นะครับ ไปทำการ เขาเรียกว่าย่อลิงก์นะครับ ย่อลิงก์นะครับ เว็บแนะนำในการย่อลิงก์นะครับ ใช้เว็บตรงนี้นะครับ Bitly นะครับ ง่ายสุดละนะครับ Bitly bit.ly.com นะครับ พิมพ์ bit.ly.com เสร็จแล้วนะครับ ไปสมัครเลยนะครับ Account ให้เรียบร้อยนะครับ สมัคร Account ให้เรียบร้อย อันนี้ผมสมัครเรียบร้อยแล้ว ให้ไปที่ Create ตรงนี้นะครับ แล้วก็เอาลิงก์ยาวๆเนี่ยวาง แล้วก็ไป Create นะครับ เราก็จะได้นี่ ของเรามาแล้วนะครับ แล้วก็ Copy นะครับ เอาไปวางใน Word นี่ อันนี้ก็คือชื่อเว็บของเราแบบสั้นๆนะครับ ส่ง ลิงก์ตรงนี้เข้าเป็นกลุ่มไลน์ผู้ปกครองก็ได้นะครับ กลุ่มไลน์นักเรียนก็ได้นะครับ นักเรียนก็จะเข้าตรงนี้มันก็จะวิ่งมาที่หน้าเว็บ ของเราโดยอัตโนมัติ นะครับ เห็นไหมครับ มันจะวิ่งมาอัตโนมัตินะครับ ลิงก์สั้นๆนะครับ Bitly นะทวนนะครับทวนนะครับ Bitly นะBitly นะครับ bitly.com นะครับ www.bitly นะครับ .com นะครับ มันก็จะวิ่งเข้ามานี่ ถ้าใครไม่มีเขาก็สมัครเลยง่ายนะครับ คลิกไปสมัครสมัครนะครับ แล้วก็ไปที่ create create แล้วก็วาง ลิงก์ยาวๆเนาะ วางตรงนี้นะครับ ลิงก์ของเราที่เราสร้างตรงนี้นะครับ รูปโซ่ตรงนี้นะครับ นี่เราคัดลอกเนาะคัดลอกแล้วมาวาง ใน Bitly นะครับ Bitly create ว่างนะครับ แล้วก็ create มันก็จะขึ้น ย่อลิงก์ให้เราแล้วก็ copy นะครับ ไปวาง ในที่ต่างๆนะครับ ในไลน์กลุ่มใน Facebook ในเว็บโรงเรียนอะไรก็ว่าไปนะครับ แชร์หน้า Facebook เราก็ได้เว็บไซต์ครูอะไรก็ว่าไปนะครับ หรือว่าในกลุ่มไลน์ก็ไปนะให้นักเรียนเข้าศึกษาที่เว็บไซต์นี้นะประมาณนี้นะครับแล้วก็วาง ลิงก์นี้ไปนะครับ แล้วก็จะวิ่งมาที่หน้าเว็บของเรานะครับ โอเคนะครับ ทีนี้นะครับ ถ้าท่านได้สนใจนะครับ โครงสร้างไอ้ตัวนี้นะครับ แต่เอาไปแก้เฉพาะ พวก รายวิชาอะไรต่างๆเนาะ ตรงนี้นะครับ นี่นะครับ เปลี่ยนวิชาเปลี่ยนอะไรต่างๆเนี่ยก็สามารถนำตัวนี้ไปใช้ได้เลยไม่ต้องไปออกแบบ ตั้งแต่แรกเลยนะครับ ผมจะแชร์ไว้นะครับ เดี๋ยวผมจะแชร์ไว้ ผมอนุญาตกากบาทออกก่อนนะครับ ผมจะแชร์ตรงนี้ไว้นะครับ โดยการแชร์ของผม ผมจะต้องไปแชร์ก่อนนะครับ คลิกขวานะครับ แชร์ ในท่านทุกท่านไม่ต้องทำตามนะครับ อันนี้ดูเฉยๆเนาะ คลิกเป็น สาธารณะ นะครับ ทุกคนที่มีลิงก์ นะ editor นะ editor ให้เปลี่ยนฉบับร่างตรงนี้นะครับ ทุกคนที่มีลิงก์นะครับ เนาะทุกคนที่มีลิงก์นะครับ เสร็จสิ้น ทีนี้ผมแชร์ของผมละ แชร์ของผมละ ผมจะ คลิกขวานะครับ แชร์นะครับ แล้วก็ เปลี่ยนตรงนี้นะครับ ผมก็จะทำการ เผยแพร่ละนะครับสาธารณะปุ๊บ ทีนี้นะครับ <coughs> ผมก็คลิกไปที่คลิกขวาผมรับลิงก์นะลิงก์เว็บตรงนี้ละ ผมก็จะนำไปเขาเรียกว่า ให้ทุกท่านทุกคน นะครับ ในการ Copy นะครับผมก็จะส่งตัวนี้ไปให้ผมจะเอาตรงนี้ ตัวอย่างนี้นะครับ โอ้บิลลี่ตรงนี้ไม่ได้ครับ เอาใหม่เอาใหม่ ผมจะ สร้างต้นฉบับตรงนี้ไว้นะครับ คลิกขวาแชร์เรียบร้อยแล้วนะครับ อันนี้ผมแชร์ยังเราต้องเช็คอีกรอบนะเพื่อความ แน่ใจฉบับแรกทุกคนมีลิงก์นะครับ นะครับโอเคทีนี้ สาธารณะเรียบร้อยนะครับทุกคนมีลิงก์ editor เรียบร้อยแล้วโอเคทีนี้ ผมก็จะ ให้ ลิงก์ตรงนี้ ก็คือ Bitly ไม่กี่แหละนะครับที่ย่อมาเรียบร้อยแล้วนะครับ กรณีที่ผมใช้ตรงนี้ ออกแบบ เอา account หน่อยดิ account ตรงนี้ก็ได้แล้วกันนะครับผมมีหลาย account นะครับ account ปึ๊บ ล็อกอินเรียบร้อยแล้วนะครับ วิธีทำนะครับก็ง่ายๆเลยครับ ไปที่9จุดก่อนนะครับแล้วก็ไปที่ไดร์ อันนี้คือขั้นตอนที่ท่านจะทำเว็บไซต์นะครับโดยที่ไม่ออกแบบใหม่เลยจะเอาใช้ต้นฉบับนะครับตรงนี้ ก็ให้ไป ทำการสร้างโฟลเดอร์นะครับแล้วก็ เว็บไซต์ การเรียนการสอน นะครับ คลิกไปนะครับ มีไหมเว็บไซต์การเรียนการสอน อยู่ไหนเอ่ยนี่ เราอยากจะให้มันอยู่ข้างบนแล้วก็คลิกขวา rename สักหน่อยนะครับเป็นชื่อ ใส่เลขหนึ่งสักหน่อย ตกลงให้มันอยู่ด้านบนเนาะ1เว็บไซต์การเรียนการสอนนะครับ ทีนี้นะครับเราก็จะทำการนำ Bitly ที่ผมแชร์เมื่อกี้ละนะครับ Enter มานะครับ เห็นไหมครับมันก็จะเป็น เว็บไซต์ตรงนี้ ที่สามารถดูมาได้นะครับ ทีนี้แล้วนะครับ เราก็จะต้อง ไป นำ เว็บไซต์มาสำเนา ของเครื่องของเรานะครับ เมื่อเราทำเสร็จแล้วนะครับ อันนี้ทุกท่านไม่ต้องทำตามนะครับ ผมจะ Copy ลิงก์ตรงนี้นะครับ แล้วก็เอาไปแจกให้ทุกท่านนะครับ ก่อนอื่นนะครับ ให้ทุกท่านจะนำไปใช้งานเนาะให้ไปล็อกอิน ของท่านไว้ก่อนนะครับแล้วผมจะส่งลิงก์ไปให้นะครับ ถ้าส่งลิงก์ปุ๊บท่านก็จะเปิดมา มันจะเจอหน้าแบบนี้นะครับ ตรงนี้ยังไม่ใช่หน้าเว็บของท่านเนาะแต่สังเกตนะครับอันนี้จะเป็น ของท่านล็อกอินเรียบร้อยแล้วนะครับ วิธีการนะครับ นำต้นฉบับมาเป็นของเรานะครับ ให้ไปที่ 3 จุดตรงนี้นะครับ แล้วก็ทำซ้ำเว็บไซต์นะครับ ทำซ้ำเว็บไซต์ จากนั้นนะครับให้เปลี่ยนชื่อเลยนะครับ ห้องเรียนนะครับ ลบออกมากันออกห้องเรียนออนไลน์ครูเอ แล้วกันเป็นชื่อนะครับ เปลี่ยนไดที่เก็บนะครับ เปลี่ยนนะครับ จากนั้นไปที่ไดของฉันนะครับ ไปที่ลูกศรตรงนี้ไดของฉันนะครับ จากนั้นแล้วก็ไปที่เว็บไซต์เราสร้างเมื่อกี้เนาะคลิกลูกศรอีกครั้งหนึ่งนะครับ มันเป็นโฟลเดอร์เปล่านะครับ ให้เลือกเลยนะครับ ตรงนี้ก็จะเปลี่ยนเป็นเว็บไซต์ของฉันเห็นไหมครับ แล้วก็การทำสำเนา มันก็จะทำการคัดลอกเว็บไซต์เรียบร้อยแล้วนะครับ ไม่ต้องไปแก้ไขอะไรต่างๆในนี้นะครับ ต้องดูเพราะว่า ล็อกอินเข้าใหม่นะครับล็อกอินเข้าใหม่ ไปที่9ปุ่มเนาะ ไดนะครับ ไดจากนั้นแล้วนะครับ ให้มาดูตรงนี้เห็นไหมครับ เว็บไซต์สำหรับการเรียนการสอนนะครับ นี่ไงที่เรา คัดลอกไว้นะครับชื่อจะเป็น ห้องเรียนออนไลน์ครูเอละนะครับ ก็ดับเบิลคลิกเข้าไปนะครับ ทีนี้ก็ท่านก็สามารถ เปลี่ยนรูปภาพเปลี่ยนอะไรต่างๆ เปลี่ยนข้อความเปลี่ยนอะไรหมดได้เลยนะครับอันนี้จะเป็นของคุณครูละนะครับเนี่ยก็เปลี่ยนได้เลยนะครับ คลิกตรงนี้เปลี่ยนรูปภาพเนาะ อัปโหลดแทนเลยนะครับ Open อะไรประมาณนี้นะครับ กดเผยแพร่ ครับไหมครับ ครั้งแรกให้กดเผยแพร่มันก็ถามเลยนะครับ ตั้งชื่อเว็บใหม่เลยนะครับ ก็ใส่ชื่อเลยเป็นภาษาอังกฤษนะครับ สองรอบนะครับ2 3 4 2 3 5โอเคจนมันไม่ซ้ำนะครับ ก็กดเผยแพร่นะครับ ก็จะได้ชื่อเว็บละ อย่าลืม บวกเครื่องหมายบวก สร้างเป็นสาธารณะด้วยนะครับ เปลี่ยนนะครับ เปลี่ยน แล้วก็ พื้นที่เป็นสาธารณะนะครับ อย่าลืมนะ เสร็จสิ้นนะครับ แล้วก็สมมติว่าเราแก้ไขเสร็จแล้วเนาะ แล้วก็จะนำไป ใช้ก็คลิกที่รูปโซ่ตรงนี้นะครับ ก็คัดลอกลิงก์เนาะแล้วก็ไปที่ Bitly ย่อมา ก็เป็นเว็บของคุณครูละนะครับ ดูซิเว็บของครู เปลี่ยนแปลงไหมดับเบิลคลิก นะครับ เปลี่ยนหรือไม่เปลี่ยนดูนะครับ น่าจะ เปลี่ยนเรียบร้อยแล้วนะครับ เปลี่ยนเรียบร้อยนะครับ คุณครูก็ไปเปลี่ยนข้อความตรงนี้ได้เลยนะครับ โอเคนะครับแค่นี้ก่อนนะครับ สวัสดีครับ